เออ มึงชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงป่ะ พอดีพี่กูซื้อมาฝากเยอะเลยอะ ถุงเนี้ย ของมึง
ที่จริงกูไม่ชอบกินผลไม้นะ แต่ถ้ามึงให้อะ กูกินก็ได้ พี่จีนก็หน้าคล้ายมึงตอนมึงผมยาวเหมือนกันเนาะ
แสดงว่าหน้าตาดีทั้งคู่อะดิ
อืมน่ารักดี กูโคตรชอบเมื่อวานเลย
เมื่อวานทำไมวะ
ไม่รู้ดิ แต่โคตรดี